เวอร์แพนแลนสไลด์ซับล่าสุดใหม่ละลายไวกว่าเดิม ชาวสวนชาวนาชาวไร่บอกใช้แล้วถูกใจดอกผลใหญ่เหลือเกิน พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์พี่น้องไทยช่วยกันใช้อินทรีย์ผลผลิตมากมี แถมปลอดภัยเหลือเกิน
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและหญิงทิติการ brand ambassador มาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ซึ่งประกอบไปด้วยคู่หูมหัศจรรย์นะครับเวอร์แพนนะครับอะมิโนและเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารเพิ่มประสิทธิภาพทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้เราอยู่กันที่บ้านเลขที่ 47 ครับหมู่ 4 บ้านวังหิน ตำบลวังตะโนด อำเภอนายายอาม จังหวัดจันทบุรี ที่นี่เจ้าของสวนครับ อายุน้อยร้อยล้านก็ว่าได้ เพราะเขานั้นรับกิจการมาจากคุณพ่อ คุณพ่อนั้นเมื่อก่อนนี้เขาปลูกเงาะร่วมกับทุเรียน ในพื้นที่ของเขาเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ามีต้นทุเรียนอยู่กับเงาะ พอเอาเงาะออกต้นทุเรียนก็โทรมเขาบอกว่าคุณพ่อก็ใช้คู่หูมหัศจรรย์มาตั้งแต่นั้นนะครับ เป็นระยะเวลา 6 ปีพอเขาเข้ามาดูแลระยะหลังปรากฏว่าโอ้โหถูกใจกับคู่หูมหัศจรรย์มากพอมาถึงเวลาที่เป็นสูตรนวัตกรรมใหม่สูตรใหม่เขาบอกว่าโอ้โหยิ่งทำให้เห็นว่ามันเกิดการติดดอกออกผลอย่างงดงามเขาบอกว่าปีนี้นะครับทุเรียนอายุ10 ปีของเขา200 กว่าต้น ไม่แน่นะครับถึง30 กว่าตันเป็นอย่างน้อยเป็นอย่างไรครับมาพบกับเจ้าของสวนนะครับและหญิงทิติการครับ brand ambassador สวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม ฐานะเจ้าของสวนช่วยบอกชื่อเสียงเรียงนามด้วยครับ
ครับผมเดโชสินสลิดครับเพชรครับ
โอ้เพชรคือชื่อเล่น
ครับ
ผมขออนุญาตเรียกว่าพี่เพชรนะครับในฐานะว่าเวลาเราเรียกคนที่เป็นคนหนุ่มจะเรียกว่าเขาพี่นะครับ brand ambassador ครับเรียนเชิญครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หญิงทิติการนะคะ ในฐานะ brand ambassador นะคะ วันนี้หญิงทิติการพามาชมสวนของคุณเพชรนะคะอยากจะถามคุณเพชรนะคะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ เราก็ได้ใช้คู่หูมหัศจรรย์สูตรดั้งเดิมอยู่แล้ว แล้วก็มาใช้สูตรใหม่เนี่ยได้ประมาณสักกี่เดือนได้แล้วคะ
ก็ประมาณ3 เดือนครับประมาณตั้งแต่เดือนธันวาครับ
แล้วหลังจากที่ได้ใช้สูตรใหม่ของเรานะคะ ความเปลี่ยนแปลงที่พี่เพชรเนี่ยมองเห็นในทุกๆมิติเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ดีขึ้นครับออกดอกดีขึ้นก็ใบก็โอเค
ค่ะ
ดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิมในทุกๆด้านเลยนะคะมีพูดน้อยต่อยหนัก
ครับ ครับ
นะคะ
คนหนุ่มรุ่นใหม่อย่างนี้ครับเพราะว่าสิ่งสำคัญนะตอนนั้นผมขออนุญาตย้อนกลับไปนิดนึงครับพี่เพชรตอนที่
ค่ะ
เห็นว่าที่นี่เคยปลูกอะไรมาก่อนและทำอย่างไรตอนที่คุณพ่อเขาก่อนจะส่งมอบให้เรานะครับพี่เพชรครับ
ก็เคยปลูกเงาะมาก่อนครับแล้วก็มันจะอยู่คู่กับทุเรียนครับ
ปลูกแซมกันมา
ครับปลูกทุเรียนจะปลูกแซมเงาะครับ
ครับและหลังจากที่เงาะมันราคาไม่ดีหรือยังไงครับถึงเอาเงาะออกเหลือแต่ทุเรียนไว้
ก็ไม่ได้ราคาไม่ดีแต่ทุเรียนราคาดีกว่าครับ
<laughs> ก็หมายความว่าสิ่งสำคัญอะไรดีกว่าเอาอันนั้นไว้
ครับ
ค่ะ
ส่วนที่มันยุ่งยากวุ่นวายก็เอาออกไปพอเอาเงาะออกไปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับต้นทุเรียนของเราครับ
มันก็โทรมครับโทรมขึ้น
สมมากนะ
ครับ
แล้วคุณพ่อเขาไปรู้จักคู่หูมหัศจรรย์ตอนนั้นได้อย่างไรครับ
ก็มีพี่สาวเขาใช้อยู่ครับ
แล้วก็นำมาใช้
ครับ
ก็สืบทอดกันมา
ครับ
บอกต่อกันมาว่ามันใช้แล้วเกิดการที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงนะครับตอนนั้นที่ว่าต้นโทรมคือใบมันเป็นลักษณะที่เรียกว่าเห็นได้ชัดถึงความโทรมอย่างไรครับ
มันโทรมคือเงาะมันปก มันคุมทุเรียนอยู่มันทุเรียนต้องการแสง พอเอาออกปั๊บมันก็ไม่ดีขึ้นครับเพราะว่ามันโทรมยังโทรมอยู่ ครับ
อ๋อคือถึงจะเอาเงาะออกไปแล้วซึ่งมันบังทุเรียนอยู่
ครับ
ทุเรียนไม่ได้รับแสงสุดท้ายแล้วความโทรมก็ไม่ได้ดีขึ้นนะครับก็มาใช้ผลิตภัณฑ์ที่สามารถมาช่วยปรับปรุงฟื้นฟูได้
ครับ
ตอนนั้นคุณพ่อก็ใช้มาก่อนคุณเพชรได้มารับจากคุณพ่อเมื่อไหร่ครับ
ประมาณ4 ปีครับ4 ปี5
โอ้
ปีแล้ว
4 ปี 5 ปีนะครับตอนนั้นก็เรียนอยู่
ใช่
ระหว่างเรียนอยู่พอรับมาเราก็มาใช้ตามที่คุณพ่อบอกไว้
ใช่ครับ
และเห็นการพัฒนาของมันในเรื่องของผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมครับ
ผลผลิตดีขึ้นครับแล้วก็การเติบโตของมันดีขึ้นใบมันดีขึ้น
ก็เรียกว่าอัตราของผลผลิตมีการเพิ่มขึ้นทุกปี
ใช่ครับ
หมายความว่าการที่ใบดีขึ้นเนี่ยเราเห็นด้วยความรู้สึกนี้คือมันเช่นว่าใบมันเขียวมันหรือว่ามันตั้งขึ้นหรือมันยังไงครับพี่เพชรช่วยอธิบายให้ผมหน่อยครับ
มันดกขึ้นครับใบมันเยอะเยอะขึ้นดกขึ้นแล้วก็มันใบมันก็จะเขียวใหญ่
เขียวใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์นะครับความสมบูรณ์ก็คือว่าธาตุอาหารเต็มถูกไหมครับในส่วนนี้เราปลูกกี่ปีบ้างครับเนี่ยในสายพันธุ์ต่างๆเนี่ยพี่เพชรช่วยบอกผมสักนิดเถอะครับ
มีตั้งแต่5 ปีไปจนถึง20 กว่าปีครับ
20 กว่าปี
ครับมีรวมกันหมด
แต่ที่เยอะสุดคืออายุ
ประมาณ10 ปีเยอะสุด
10 ปีนี่ประมาณกี่ร้อยต้นครับ
ประมาณ200กว่าประมาณ250ต้น
250 ต้นโอ้โหก็ถือว่า10 ปีเป็นส่วนใหญ่หัวใจสำคัญของแปลงนี้ถูกไหมครับ
ครับ
แต่พี่เพชรทำหลายแปลงอยู่เหมือนกัน
ครับ
ก็ทุกแปลงก็ใช้แบบเดียวกัน
เหมือนกันครับ
โอ้โหนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาทั้งลูกผลผลิตก็มีอัตราส่วนที่เพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
ปีนี้น้องหญิงได้ถามไปแล้วนะครับว่าได้มาปรับเปลี่ยนสูตรใหม่นะครับโดย3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่เนี่ยซึ่งมันใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจเนี่ยในฐานะที่เราใช้สูตรใหม่เนี่ยตอนนั้นเอามาทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ค่ะ
ใช้ทุกอย่างเลยครับทั้งใบแล้วก็กิ่ง
ครับ
แล้วก็พ่นกิ่งในการออกดอกครับใช้ทุกอย่าง
อ๋อเรียกว่าพ่นใต้ท้องกิ่งเพื่อการออกดอกด้วยแล้วดอกมันเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ ดอกก็ดีขึ้นนะโอเคมันก็ออกดี
ออกดี
ครับ
หนาแน่นขึ้น
หนาแน่นขึ้น
ครับผมเนื่องด้วยความหนาแน่นของมันเนี่ยถ้าเราดูโดยสายตาในขนาดนี้นะครับความสมบูรณ์เนี่ยเราให้ความสมบูรณ์เนี่ยถ้าเต็มร้อยเนี่ยพี่เพชรให้ความสมบูรณ์ของสวนเรากี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ประมาณ90ได้ครับ
โอ้โห ถือว่าก็เข้าไปอยู่ระดับที่เรียกกันว่าเกือบสูงเลยทีเดียวนะครับเกือบที่เรียกกันว่าเต็มใจของพี่เพชรเลยนะครับแล้วถ้ามันเป็นอย่างนี้ครับพี่เพชรครับผลผลิตที่เรามองเห็นในขณะนี้มันจะไปออกในเดือนไหนตอนนี้เราสัมภาษณ์กันอยู่ปลายเดือนกุมภานะครับผลผลิตของเราที่เราเห็นขนาดนี้มันจะไปเก็บเกี่ยวในเดือนไหนครับของ
ประมาณเมษาได้ไหม
ประมาณเมษา
ครับ
68ต้นเดือน
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่สภาพอากาศว่ามันจะแบบไหน
สภาพ แบบไหนด้วยแต่ว่าในเดือนเมษายนนี้แน่นอนมีการเก็บเกี่ยว
ครับ ครับประมาณเมษา
ครับถ้าเราไว้อย่างนี้เรามีอาหารที่สมบูรณ์อย่างนี้พี่เพชรจะไว้สักต้นหนึ่งเนี่ยอายุ10 ปีเนี่ยเราปกติเราจะไว้สักกี่ลูกกี่ผลกันครับ
อย่างต้นนี้ก็ประมาณ10ปีก็ประมาณ40ลูกครับ
ต้นนี้40 ลูกนะ
ครับ
ต่อต้น
ครับ
และโดยถ้าน้ำหนักที่พี่เพชรเคยทำได้เนี่ยต่อผลเนี่ยมันสักน้ำหนักเท่าไหร่ต่อผลครับ
ก็ปกติก็ 3-4 โลครับ
3-4 โลต่อผล
ครับ
นี่มี200 กว่าต้นอายุ10 ปีพี่เพชรบอกว่าด้วยมั่นใจในนวัตกรรมใหม่นะครับสูตรใหม่3เกลอเวอร์แพนพี่เพชรบอกว่า40 ผลเป็นอย่างต่ำแล้วที่สำคัญครับเขาบอกว่า 3-4 โลมาตรฐานนะครับ200 กว่าต้น ลองคูณดูสิครับ
โอ้โห ถ้านับเล่นๆนะคะ หญิงว่าน่าจะได้ถึง 32 ตันนะคะ โดยอันนี้โดยคร่าวๆนะ
ครับ
ค่ะ
น้องหญิงถ้าโดยน้องหญิงที่เดินทางมาเนี่ยเป็น
ค่ะ
brand ambassador ไปหลายสวนไปเห็นหลายสวนในความรู้สึกน้องหญิงเนี่ยอยากจะบอกเขายังไงว่าสวนเนี่ยมันแตกต่างหรือมันเพิ่มเติมยังไงน้องหญิงลองบอกสิครับ
ค่ะ ค่ะ ถ้าในส่วนตัวของหญิงนะคะ มีโอกาสได้เดินทางไปดูสวนหลาย ๆ ที่นะคะ แล้วก็รวมถึงที่นี่ด้วยนะคะสวนของพี่เพชรนะคะ
ครับ
ทำให้หญิงเนี่ยยิ่งมีความรู้สึกมั่นใจในศักยภาพของคู่หูมหัศจรรย์
ครับ
นะคะ ว่าสามารถทำให้สวนที่เสื่อมโทรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดอกใบหรือว่าการติดผลนะคะ มีมากขึ้น หญิงอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้บอกความมั่นใจทั้งหมดได้ แต่ให้ดูจากต้นไม้ของเรา
โอ้โห
นะคะว่าวันนี้มันออกผลออกดอกงอกงาม และเพิ่มกำไรให้กับเกษตรกรได้มากแค่ไหน วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เพชรด้วยนะคะ ที่มาการันตีในจุดนี้ เพิ่มเติมความมั่นใจของเราเข้าไปอีกค่ะ
ครับ
แล้วตอนนี้เนี่ยที่เรามาเน้นใช้คู่หูมหัศจรรย์เนี่ยนะคะ มันช่วยลดต้นทุนได้มากน้อยแค่ไหนในการทำสวนของเราคะ
ก็ลดไปได้เยอะครับ
สมมุติว่าแต่ก่อนเนี่ยเราใช้ต้นทุนทั้งหมด 100% แล้วตอนนี้ล่ะคะ เหลือเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณลดไปเป็นครึ่งครับ
ลดไปโอ้โห เมื่อกี้หญิงถามว่าถ้าเราเคยใช้ทุนเป็นร้อยแล้วตอนนี้เหลือเท่าไหร่พี่เพชรบอกว่าเหลือครึ่งหนึ่งก็ประมาณ
ครับ
50 เพราะฉะนั้นในส่วนที่มันถูกลง
ครับ
50 นั่นคือกำไร
เงินเข้ากระเป๋าพี่เพชร
ถูกต้อง
ไม่ธรรมดานะนี่เป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ครับพี่เพชรครับถามอีกนิดเดียวสูตรใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
วิธีการใช้ของพี่เพชรเนี่ยในอัตราส่วนในการใช้หรืออะไรก็ตามทีพี่เพชรเล่าวิธีการใช้ให้ผมฟังนิดนึงเถอะครับว่ามันใช้ง่ายอย่างไรนะครับแล้วมันเห็นผลไวอย่างไรเล่าให้พี่น้องของผมได้ฟังด้วยเถอะครับ
ก็ใช้ง่ายครับละลายน้ำง่ายผสมน้ำง่ายแบบใหม่ก็เข้าได้กับยาทุกอย่าง ไม่จับตัวเป็นตะกอน
พี่เพชรก็บอกนะครับวิธีการใช้ง่ายนะครับแล้วก็เข้าได้กับสารตัวอื่นที่มาเป็นเรื่องของการกำจัดศัตรูพืชพี่เพชรครับ อยากให้พี่เพชรเนี่ยนะครับได้สร้างความมั่นใจ ให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำสวนแทนคุณพ่อคุณแม่บางคนเนี่ยเขาบอกว่าโอ้โหสวนทุเรียนเนี่ยมันทำยากมันทำแล้วลำบากบางทีต่อเดือนเนี่ยพ่นอะไรไม่รู้จำกันไม่ได้เอามาเรียงกันนี่เต็มหน้าไปหมดอันไหนหยิบใส่ก่อนอันไหนหยิบใส่หลังนะครับบางทีงงพี่เพชรสร้างความมั่นใจให้กับคนหนุ่มรุ่นใหม่ในการทำสวนทุเรียนด้วยครับ
ก็ ต้องลองใช้ครับก็ผมลองแล้วมันโอเคก็ต้องอยาก ลองใช้ถึงจะรู้ครับ
ไม่ได้ใช้ยากอย่างที่คิด
ครับ
ถ้า มีคู่หูมหัศจรรย์ที่ช่วยดูแลง่ายๆใช่ไหมคะพี่เพชร
ครับ
ไม่ต้องยุ่งยากเลยนะคะรวมถึงประหยัดต้นทุนด้วยนอกจากคู่หูมหัศจรรย์แล้วนะคะมีกรดอะมิโนแล้วก็ไคโตซานเนาะนะคะพี่เพชรได้ลองใช้สารปรับปรุงดินตาหญิงเกษตรบ้างหรือยังคะ
ก็ลองใช้มาบ้างครับ
นะคะงั้นต่อไปนะคะรับรองว่าจะช่วยลดต้นทุนมากกว่านี้อีกค่ะถ้าใช้เป็น3เกลอเวอร์แพนนะคะก็รวมไปถึงหญิงเกษตรด้วยนะคะยังไงฝากกับพี่เพชรรวมถึงทุกๆท่านที่ทำสวนอยู่ด้วยนะคะ
ครับพี่เพชรครับถ้าพี่เพชรจะให้ความรู้สึกในเวลานี้กับคนรุ่นใหม่ที่เขามีพลังใจอยากจะทำเนี่ยอยากจะย้ำตรงไหนครับว่าคนรุ่นใหม่มีทางเลือกอย่างไรช่วยบอกอีกทีนะครับ
ก็อยากให้ลองใช้ครับของมันต้องลองอยู่แล้ว ถ้าลองแล้วจะเห็นผลครับ
โอ้โห
เห็นผลแล้วก็จะ โอเคกับมันเอง
ครับนี่คือความย้ำเตือนของพี่เพชรครับที่อยากจะให้คนรุ่นใหม่ครับ2 ครั้งถาม2 ครั้งตอบเหมือนเดิม2 ครั้งให้ลองใช้เป็นพลังใจให้กับการเกษตรที่สำคัญครับน้องหญิงครับ
ค่ะ
ของดีๆอย่างนี้
ของดีๆอย่างนี้ตอนนี้นะคะมีของลอกเลียนแบบนะคะ
ครับ
ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะเพราะว่าถ้าเราใช้ของที่ไม่ได้คุณภาพหรือว่ามาตรฐานต่ำนะคะก็จะไม่ได้ผลเหมือนอย่างกับส่วนของพี่เพชรอย่างนี้แหละค่ะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าคุณอยากได้ของแท้ของดีนะคะแนะนำเลยนะคะต้องมีหญิงทิติการมาการันตีไม่ว่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์นะคะหรือว่าจะเป็น3เกลอเวอร์แพนนะคะรับรองนะคะว่าผลผลิตดีแน่นอนค่ะ
ครับพลังใจของนักการเกษตรโดยเฉพาะคนหนุ่มรุ่นใหม่ครับที่เข้ามาทำสวนทุเรียนต่อจากบรรพบุรุษนะครับต่อจากคุณพ่อคุณแม่หลายคนครับกังวลใจเรื่องผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาหนึ่งในนั้นครับพี่เพชรได้มาขีดเส้นใต้ของความรู้สึกของคนรุ่นใหม่ว่าสิ่งที่ใช้ต้องลองทำ เพราะคนรุ่นใหม่ครับเขาทำเขารู้ด้วยตัวเอง แล้วเขาจะใช้ต่อเนื่อง ไม่มีใครไปบอกเขาได้ ไม่มีใครไปดึงนะครับหันเหความสนใจของเขาได้ เขาสนใจอะไร เขาจะทำสิ่งนั้นอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ความต่อเนื่องครับเป็นสิ่งสำคัญของนักการเกษตร เพราะนั่นคือความยั่งยืนทางการเกษตร วันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนและ brand ambassador หญิงทิติการครับได้มาติดตามหนึ่งในความภูมิใจของนักการเกษตรรุ่นใหม่ที่ใช้3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ และต่อไปเราจะติดตามสวนทุกสวนครับไม่ว่าคนหนุ่ม คนสาว คนเฒ่าคนแก่ที่เป็นนักการเกษตรที่หัวใจทองคำทั้งหลาย เราจะไปดูคุณว่าคุณได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีเยี่ยมของไทยหรือยังวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่
ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตไม่มีสารพิษตกค้าง เย้